สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดนะครับ เนื่องจากแม่ก็บ่ค่อยสบายนะครับผมแต่ว่าก็จะมีคลิปมาลงให้ทุกท่านนั้นได้เลือกได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ เพียงแต่ว่าจะไม่ค่อยได้ลงถี่เท่าไหร่นะครับ วันนี้นะครับผมเนาะมีบอนตัวนี้นะครับมานำเสนอ อันนี้คือบอนสีหนุมานคลุกฝุ่นนะครับผมมาดูไซส์แม่พันธุ์นะครับ ลูกค้าเพิ่นจองไว้แล้วนะครับ ผมทุกท่านเป็นกอใหญ่นะครับ นี่แล้วก็จะมีชายชนนะครับที่เป็นฟอร์มใหญ่ๆแบบไซส์อลังการเลยนะครับผมอันนี้ก็มีทยอยมาแบ่งเรื่อยๆนะครับสำหรับไม้ฟอร์มกอใหญ่ๆแต่สำหรับวันนี้นะครับผมจะมีกอที่รองลงมานะครับเผื่อใครชอบราคาที่เบาลงมา ก็จะมีกระถางนี้นะครับสำหรับบอนสีหนุมานโคกฝุ่น แล้วก็จะมีกระถางที่ราคาไม่แพงมากนัก อย่างเช่นกระถางนี้นะครับมาเริ่มต้นกันที่กระถางนี้นะครับสำหรับบอนสีกระถางนี้นะครับเป็นต้นที่กัดสีค่อนข้างที่จะสวยนะครับเป็นบอนมีชุดหัวนะครับผมทุกท่านตัวนี้นะครับถ้าเพิ่นกัดสีแล้วเพิ่นจะเป็นสีชมพูค่อนข้างที่จะโดดเด่นทีเดียวนะครับสำหรับบอนสีตัวนี้แต่ก่อนก็ราคาค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ขายตามฟอร์มตามขนาดของเขานะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมมี7-8 ต้นเลยนะครับผมจะขายอยู่ที่650รวมส่งนะครับเดี๋ยวพาไปดูจำนวนต้นของเพิ่นนะครับ นี่ครับสำหรับจำนวนต้นของเพิ่นมีอยู่7ต้นแล้วก็จะมีหน่อหนึ่งกำลังงอกขึ้นมานะครับ นี่คือหน่อใหม่ของเพิ่นนะครับผมที่กำลังแทงขึ้นมานะครับฉะนั้นถ้ารวมทั้งหน่อด้วยก็ประมาณ8หน่อนะครับผม สำหรับคนที่ ชอบราคาที่ไม่แพงมากนักแต่ว่าได้ไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับสำหรับกระถางนี้ก็650นี้เป็นราคาที่รวมส่งแล้วนะครับผม หรือว่าถ้าใครอยากได้ไซส์ใหญ่ไซส์ที่เป็นแม่พันธุ์เลยนะครับผมก็จะมีกระถางนี้นะครับสำหรับบอนสีหนุมานโคกฝุ่นกระถางนี้นะครับเป็นต้นที่กัดสีค่อนข้างที่จะสวยนะครับผม นี่ครับ แต่ละใบของเพิ่นนั้นค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมเพราะว่าเป็นไซส์แม่พันธุ์กระถางนี้นะครับผมมีหลายต้นมากๆเลยนะครับผมทุกท่าน เดี๋ยวพาไปดูจำนวนต้นของเพิ่นนะครับ นี่คือจำนวนต้นของเพิ่นนะครับสำหรับจำนวนต้นของเพิ่นนั้นประมาณเกือบ20ต้นเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้ นี่ครับฝั่งนี้ด้วยนะครับผม สำหรับบอนสีหนุมานคุกฝุ่นกระถางนี้จะขายอยู่ที่ 1,200 รวมส่งนะครับผม อันนี้นะครับปกติถ้าเขาแยกหน่อขายก็จะตกอยู่ที่ต้นละ100 กว่าบาทเลยนะครับผมทุกท่านอันนี้ก็ถือว่าคุ้มสุดๆนะครับถ้าเราซื้อยกกอไปอย่างนี้นะครับจะไปทำการขยายพันธุ์กะ คืนทุนเร็วมากๆเลยนะครับผมสำหรับกอนี้เพราะว่ามีชุดหัวค่อนข้างที่เยอะและใหญ่นะครับ มาต่อกันที่ไม้ป้ายตัวนี้กันนะครับผมสำหรับบอนสีมัฆวานรังสรรค์นะครับบอนโบราณตัวนี้ก็ยังได้รับความนิยมและก็ถ้าเขาแก่จัดนะครับผมทุกท่านใบเพิ่นก็จะมีการกลายและก็มีการกัดสีค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมเป็นต้นที่ค่อนข้างที่จะ ป้ายสวยนะครับผมเป็นต้นที่แก่แล้วนะครับกระถางนี้จะขายอยู่ที่650รวมส่งนะครับมีจำนวนต้นอยู่ที่ สำหรับกระถางนี้มีประมาณ6ต้นนะครับผมท่านอันนี้ก็ ตกต้นละ100นะครับผมท่านถ้าใครชอบก็ มีกระถางนี้นะครับผมมานำเสนอ บอนสีมัฆวานรังสรรค์ก็เป็นไม้โบราณตัวหนึ่งนะครับที่เป็นไม้ป้ายค่อนข้างที่จะสวยนะครับ มาต่อกันที่บอนสีพระนารายณ์นะครับผมซึ่งบอนสีพระนารายณ์นั้นข้อแตกต่างของเพิ่นนะซึ่งบอนสีพระนารายณ์ข้อแตกต่างจากบอนสีหงหยกนั้นใบเพิ่นจะงุ้มลงนะครับผมส่วนบอนสีหงหยกใบเพิ่นจะหงายขึ้นนะครับผมอันนี้ก็ก้านเขียวเหมือนกันทุกอย่างนะครับผมตัวนี้เพิ่นจะมีสีค่อนข้างที่จะจัดและเข้มกว่านะครับสำหรับบอนสีพระนารายณ์กระถางนี้นะครับอยู่ในตับรามเกียรติ์นะครับเผื่อใครชอบบอนสีอยู่ในตับรามเกียรติ์กระถางนี้ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผมทุกท่านมีจำนวนหลายต้นนะครับ สำหรับบอนสีพระนารายณ์นั้นก้านเพิ่นจะเป็นเขียวๆแบบนี้นะครับสำหรับกระถางนี้มีประมาณเกือบ20ต้นเลยนะครับผมทุกท่านจะขายอยู่ที่650รวมส่งนะครับผมอันนี้สำหรับคนที่ ชอบราคาไม่แพงมากนักแต่ว่าได้ต้นเยอะนั่นเองนะครับผมทุกท่านสีเพิ่นค่อนข้างที่จะเข้มและก็สวยนะครับสำหรับกระถางนี้ มาต่อกันที่บอนสีพระนครนะครับสำหรับบอนสีพระนครกระถางนี้เป็นต้นค่อนข้างที่จะ ใบใหญ่นะครับผมทุกท่านและก็ได้จำนวนหลายต้นนะครับแต่ว่าต้นนี้นะครับผมแจ้งไว้ก่อนนะครับอาจจะมีใบเสียนะครับผมจะให้ราคาพิเศษไปนะครับเผื่อใครชอบเอาไปผ่าไปทำจำนวนหรือว่าไปต้องการไปแยกเองนะครับผมทุกท่านสำหรับกระถางนี้นะครับมีเป็น10กว่าต้นเลยนะครับผมทุกท่านจะให้ราคาพิเศษอยู่ที่750 บาทเท่านั้นนะครับเพราะว่าปกติถ้าเป็นฟอร์มนี้จะอยู่ที่เป็นพันต้นๆเลยนะครับผม ครับ10กว่าต้นเลยนะครับผมเหมาะสำหรับคนที่ไปขยายพันธุ์นะครับผมทุกท่านหรือว่าจะไปเลี้ยงให้ฟื้นฟูสักหน่อยก็สวยนะครับผมในราคานี้ก็ถือว่าเหมาะนะครับผม นี่ครับบางคนไม่อยากจะซื้อราคาแพงมากนัก แต่ว่าได้เป็นไซส์ใหญ่อย่างนี้นะครับผมทุกท่านอันนี้ถ้าใบสวยก็ ตกอยู่ที่1,000 กว่าบาทเลยนะครับผมสำหรับได้จำนวนต้นเยอะๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ให้ไปเลี้ยงต่อเองเด้อครับผมแจ้งไว้ก่อนนะครับ มาต่อกันที่บอนสีกวนอิมเป็นฟอร์มใบขาวๆกันบ้างนะครับฟอร์มนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะครับผมท่านแต่ละลำต้นของเขานั้นเป็นไซส์แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับกระถางนี้เป็นกอใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ แต่ว่าใบก็อาจจะมีตำหนิบ้างนะครับผมทุกท่านแจ้งไว้ก่อนกระถางนี้นะครับมีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับได้20เกือบ30ต้นแต่ว่าได้เป็นไซส์แม่พันธุ์ใหญ่ๆเลยนะครับ กระถางนี้จะขายอยู่ที่900รวมส่งนะครับสำหรับคนที่ชอบไม้ฟอร์มใหญ่ๆอย่างนี้ก็มีกระถางนี้นะครับมานำเสนอวันนี้ มาดูใบเรียวยาวกันบ้างนะครับผมสำหรับบอนตัวนี้นะครับผม นี่คือบอนสีนาคราชนะครับผมที่เพิ่นแผลงใบยาวแล้วนะครับ สำหรับกระถางนี้จะออกไปแนวคล้ายๆกวนอูเลยนะครับผมทุกท่านนี่ คล้ายๆงาวกวนอูเลยนะครับผมทุกท่าน แต่ว่าตัวนี้เป็นใบค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมท่านเป็นใบแปลกๆเยอะเลยนะครับผมกระถางนี้นะครับผมเป็นต้นที่แก่จัดและมีดอกด้วยนะครับ กระถางนี้ได้ประมาณ10กว่าต้นจะขายอยู่ที่750รวมส่งเลยนะครับผมกระถางนี้ แต่ก่อนถ้าฟอร์มสวยๆอย่างนี้นะครับผมคงตกเกือบๆพันเลยนะครับผมแต่ว่า วันนี้นะครับผมเนาะจะให้ราคาพิเศษไปนะครับผม นี่ครับจำนวนต้น10กว่าต้นเลยนะครับผมท่าน อันนี้สำหรับคนที่อยากได้บอนสีใบเรียวยาวนะครับผมเพิ่นยังบ่เต็มฟอร์มปานใดก็เลยเอาราคานี้นะครับผมถ้าเต็มฟอร์มนี้ราคาถึงหลักพันเลยนะครับผมสำหรับบอนสีนาคราชเพราะว่าเพิ่นจะเป็นต้นที่แก่จัดจริงๆนะครับถึงจะเป็นใบที่ผิวและสวยงามอย่างนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและก็ ช่วยเอฟบอนสีนะครับผม